คุณกิ๊งครับคำว่า work hard หรือ work smart เนี่ยคนที่ต้องทำงานหนักเนี่ยถึงจะอยู่รอดใน ในยุคนี้เนี่ยมันจริงไหมครับ
คือสำหรับตัวกิงคิดว่ามันไม่จริงเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าแบบการที่เรา work hard อะ
ครับ
work hard ในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าแบบคุณต้องลงแรงตื่นเช้าแปดโมงถึงห้าโมง
อืม ครับ
พีชีพทุ่มเท
อืม
มากๆอย่างเงี้ยความจริงผลลัพธ์มันอาจจะมันอาจจะไม่ได้ได้เท่าเท่ากับที่เราแบบ work hard ไป แต่แบบว่าเดี๋ยวนี้ไลฟ์สไตล์คนทั่วไปอย่างเงี้ยมันอาจจะเหมาะกับแบบ
ครับ
work work smart มากกว่า คือเราทำงานแบบ เน้นที่ประสิทธิภาพของงานจริงๆคือเราเน้นไปที่ผลลัพธ์จริงๆ
อืม
โดยที่เราอาจจะไม่ต้องไม่ต้อง work hard เท่าเดิม แต่ไม่ได้หมายความว่า work smart ไม่ไม่ work hard นะคะ คือเรา work hard แต่ว่าเหมือนเราใช้เวลาน้อยลงแต่ว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม ครับ
เราเหนื่อยน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีเวลาไปทำอย่างอื่นมาก
ถ้าถ้าเกิดว่าเอ๊ะแล้วเราคิดถึงสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกเขาทำงานหนักแล้วมันจะได้ดีเนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆทำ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  มันมันไม่ได้ผลเลยเหรอฮะในยุคถ้ายังคิดว่าเอ๊ะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อย
คือมันอาจจะเหมาะกับบางคนแต่กับกิ้งคือไม่เหมาะก่อนหน้านี้ค่ะที่ที่ที่จะมา
ๆนะ
work smart ได้แบบเนี้ยก่อนหน้านี้คือทุกคนก็น่าจะเคย
ครับ
work hard มาก่อนเนอะอย่างตอนที่กิ้งเรียนจบอย่างเงี้ยเราเรายังไม่มีประสบการณ์ทำงานเลยอะเรายังใหม่อะเราจึงต้องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยเราจะมา work smart เลยอย่างเดียวมันก็มันก็คงไม่ได้แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นพนักงานประจำใช่ไหมคะทำเกี่ยวกับอาชีพสถาบันการเงินอย่างเงี้ยมาก่อนอะ
ครับ ฮะ
คือเราก็ได้เรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาแล้ว
ครับ
ได้รู้ว่าเออบางที work hard มันก็มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์
อืม
เสมอไปอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่อยู่แบงก์ตอนนั้นเนี่ยมัน มันสามารถ work smart ได้ไหม
คือถ้ายังทำงานที่ที่ทำงานเดิมอะค่ะเป็นพนักงานประจำมันไม่มีทางที่จะ
ครับ
work smart ได้อยู่แล้วเพราะว่าเหมือนด้วยเงื่อนไขด้วยด้วยกฎด้วยข้อบังคับของบริษัทอย่างเงี้ยอย่างน้อยทำงานหนักไม่หนักไม่รู้อะแต่คุณต้องตื่นมาเข้างานแปดโมงเลิกห้าโมงแหละเผื่อบางที่อย่างงานเก่ากิ้งบางทีก
อืม ครับ ครับ อืม็
ทำวันเสาร์ด้วยอะไรเงี้ยมันจะมา
อืม
work hard เพื่อหวังประสิทธิภาพอย่างเดียวมันไม่ได้แหละ
ครับ
คือยังไงเราก็เราก็ต้องอยู่ในกรอบกรอบช่วงเวลาเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่มันจะมา work smart แบบอยู่ดีคุณจะมาเข้างานสิบโมงเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้แหละมันมันผิดกฎของเขา
คือต่อให้เราพยายามหาทางที่จะจะพยายาม work smart แต่อย่างไรก็ตามมันก็จะถูกกรอบของการทำงาน routine สมมุติว่ามันอาจจะมีไม่จำเป็นจะต้องเป็นสายงานแบงก์อาชีพอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะต้องมีตารางการเริ่มงานตารางการออกจากงานมีมีหัวหน้าฝ่ายมา มากำหนดเราอยู่ดีเพราะงั้นต่อต่อให้เราหาทางที่จะ
ใช่ค่ะ
Work smart วันหนึ่งทำงานสุดๆไปเลย สามสี่ ชั่วโมง พอมันทำจนงานสำเร็จแล้วยังไงก็ตามมันยังมีกรอบของเวลาเลิกงานที่ที่มันยังครอบเราอยู่
ใช่ ใช่แล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันการันตีผลตอบแทนจากจากสิ่งที่เราโหเรา work hard มากเลยอะแบบ
อืม
เราต้องได้ผลตอบแทนที่ดีแน่นอนคือแบบ
ครับ
จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะมันไม่ได้การันตีอะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้อง
อืม
work hard ขนาดนั้นก็ได้เราสามารถเอาประสบการณ์ที่เรามีอย่างเงี้ยเปลี่ยนมาเป็น
อืม
work smart ก็ได้โดยที่เราอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเท่าเดิมหรือดีกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ว่าเราไม่ต้อง work hard ขนาดนั้นนะคะ
คือต่อให้เราเอ่อ work hard ขนาดไหนเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นคนที่จะกำหนดว่าเราจะมี รายได้เพิ่มจากการที่เรา
ใช่มันไม่ได้การันตีเลย
work hard นั้นหรือไม่เราไม่ใช่ตัวกำหนดมันมีปัจจัยภายนอกนั่นเลยที่มันเป็นตัวกำหนดเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจุดที่กิงรู้สึกว่าเราเปลี่ยนจาก work hard มาเป็น work smart ดีกว่าเพราะว่าตอนที่ทำงานประจำอะค่ะที่เดิมนอกจากมันจะมีแบบกรอบเวลาและที่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่เหมาะคือมันก็อาจจะมีบางท่านที่เหมาะกับการทำงานแบบ
ครับ อืม
แบบอยู่ในกฎระเบียบอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราไม่เหมาะกับงานที่ที่เป็นรูทีนอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ไม่เหมาะกับการทำงานที่มีเป้ามียอดมีประชุมหรืออะไรที่ที่มันจิปาถะเยอะแยะอะค่ะเพราะว่ามันเริ่มแบบส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตของเราอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
เราอยากที่จะแบบมีเวลามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็คือบางคนเขาเขาก็ก็ไม่ได้หมายความว่าการทำงานรูทีนมัน ไม่ใช่เรื่องไม่ดีซึ่งบางคนก็อาจจะชอบด้วยเพราะว่าเราไม่ต้องมีดีไซน์หรืออะไรต่างๆที่มันที่มันมีความเป็นอิสระขนาดนั้นเขาสามารถที่จะรู้แล้วว่าวันนี้ต้องทำอะไรในแต่ละช่วงช่วงช่วงแล้วก็จบได้แต่การที่ผมไม่แน่ใจนะการที่เราอยากจะ work smart เนี่ยเป็นเป็นการที่เราอยากจะมี มีความยืดหยุ่นในการทำงานหรืออาจจะไปถึงกับคำว่าอิสระด้วยหรือเปล่าที่มันจะตอบโจทย์กับ character ของของคุณอิงมากกว่า
คือเราอยากมีคุณภาพชีวิตที่มันดีกว่านี้อะค่ะ
อืม
คือเราไม่อยากมาใช้ชีวิตแบบว่าไม่มีเวลาทำอะไรเลย อยู่ในรูทีนแปดโมงเลิกห้าโมง
ครับ
ทำงาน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 รับเงินเดือนรับเงินเดือนรับเงินเดือนอย่างเงี้ย
ครับ
คือเราไม่อยากได้คุณภาพชีวิตแบบนั้น เราก็เลยมองหาอาชีพอื่น
ครับ
ที่มันใกล้เคียงกับประสบการณ์ที่เราได้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำว่า work smart เนี่ยมัน มันประมาณไหนครับบรรยากาศในการทำงานอะไรต่างๆมันแตกต่างจาก work hard ยังไง
Work Smart ก็เหมือนว่าเราโฟกัสไปเลยอะค่ะ คือเราใช้เวลาในการทำงานน้อยลงแต่ว่างานที่เราที่เราไปทำเนี่ย
ครับ
คือเราโฟกัสไปเลย
อืม
ให้ผลตอบแทนหรือว่าผลลัพธ์อะมันดีไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใช้เวลาหรือว่าเหนื่อยกายหรือว่าลงแรงไปกับมันเยอะมาก อย่าง Work Hard อย่างเงี้ยตอนที่อยู่ที่แบงก์อะค่ะ เราก็ต้องเข้างานแปดโมงเลิกห้าโมงเนอะ
อืม
เราก็มีรายละเอียดของงานที่มันแบบเยอะมากเลยอะ
ครับ
แล้วสิ้นเดือนเราก็รอรับผลลัพธ์ก็คือเงินเดือนถูกไหมคะ
อืม
แต่ว่าพอเราเปลี่ยนมาเป็น Work Smart อย่างเงี้ย ในเดือนหนึ่งเราอาจจะไม่ต้องทำงานแบบห้าวันต่อสัปดาห์
อืม
สี่สัปดาห์ต่อเดือนยี่สิบวันอย่างเงี้ย เราไม่ต้องกิ้งอาจจะใช้เวลาทำงานแค่แบบอาทิตย์ละวันเดียวก็ได้ โดยการนัดลูกค้า
อืม อืม
แล้วเราก็เตรียมตัวทำการบ้านเพื่อไปเจอลูกค้า
ครับ อืม
อย่างเงี้ย ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้อะมันอาจจะมากกว่า เงินเดือนที่ที่เราเคยรับด้วยซ้ำก็คือเราเปลี่ยนจาก Work Hard มาเป็น Work Smart เราเน้นที่ผลลัพธ์มากกว่าให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุด
ตอนช่วงที่คุณกิ้งทำงานแบบ work hard เนี่ยมันเคยมีการ burnout บ้างไหม
คือมันก็มีนะคะ เพราะว่าเหมือนเราทำอะไรเดิมๆจับเจ
อืม
มาก มันก็ต้องหมดไฟเป็นเรื่องปกติ คือพนักงานประจำมันน่ามันน่าจะเป็นอาการปกติที่ที่จะที่ทุกคนจะต้องแบบ
ใช่ หลายๆคนต้องเจออืม
burnout ใช่ค่ะ ซึ่งแบบ burnout ในที่นี้คือถ้าถามส่วนตัวก็น่าจะมาจากแบบการทำงาน routine เนี่ยแหละ
อืม
ที่เราเรียนรู้แล้วว่ามันไม่เหมาะกับเราสองก็คืออาจจะมาจากการที่สิ่งที่เราได้กลับคืนมามันมันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เราแบบลงแรงไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องวนแบบเนี้ยซ้ำๆอ่ะ
อืม อืม
มันทำให้เรารู้สึกว่าเออเรา burnout
ยังจำความรู้สึกนั้นได้ไหม
สมมติตอนเช้ากิ้งมาทำงานแปดโมงใช่ไหมคะ
อ่า
ก็จะรู้สึกว่าเออเมื่อไหร่พักกลางวัน
อ่าอ่า
พักกลางวันเสร็จเมื่อไหร่เลิกงานเมื่อไหร่วันเสาร์
อืม
ไม่อยากถึงวันจันทร์แหละมันก็จะเป็นอารมณ์เนี้ยซึ่งแบบถามว่าพอเราเกิดอารมณ์เนี้ยแล้ว งานมันจะมีประสิทธิภาพได้ไงวันๆเรามานั่งรอแต่แบบเฮ้ยเราอยากกลับแล้วเราอยากหยุดแล้วอย่างเงี้ย
โอ้มันก็เป็น
มันก็เป็นอย่างเงี้ยมันมันก็
ความรู้สึกที่มัน หดหู่พอสมควรนะคือมานั่งนั่งอยู่หน้านั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานแล้วก็มานั่งรอแล้วเมื่อไหร่จะเลิกงาน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็รอว่าเมื่อไหร่เงินเดือนจะออกเมื่อไหร่จะได้ไปเที่ยวเมื่อไหร่จะอะไรอย่างเงี้ยคือมันส่งผลให้ว่าแบบเรารู้สึกหมดไฟในการทำงานเรารู้สึกแบบไม่มี
อืม อืม
energy เลยอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นกิงก็รู้สึกว่าแบบเออพอเราตัดสินใจแล้วว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ way ของเราแหละ
อืม
การที่เรามาทำงานแบบ routine อย่างเงี้ยเราไม่ใช่ว่า burnout ปุ๊บออกเลยหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่ใช่นะคะทุกคนก็ต้องผ่านกระบวนการอดทนลองดูปรับตัว
อืม
ว่ามันไหวไหม
ครับ
รอดไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ได้มาถึงอาทิตย์แรกเจอการทำงานนี้ burnout เลยไม่ใช่หรอก
พอทุกคนก็จะมี safe zone ของตัวเองถูกป่ะคะก็จะตัดสินใจอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แต่ระหว่างทางเนี่ยเราก็มีการลองทำการบ้านซิว่าแบบประสบการณ์การทำงานของเราเนี่ย
อืม
การทำงานแบบเดิมของเราเนี่ย
อืม
ลองเปลี่ยนองค์กรไหมหรือว่าลองดูสายงานเดิมไหมที่อื่นเผื่อเผื่อมันจะปลุกไฟในตัวเองขึ้นมาได้บ้างอะไรเงี้ย
ครับ ช่วงเวลานั้นนานไหมฮะ
จากวันที่รู้สึกว่าการทำงานแบบเนี้ยในองค์กรลักษณะแบบเนี้ยคือมันไม่ตอบโจทย์เราแหละ
อ่า โอเค
จนถึงวันที่ตัดสินใจว่า ไม่เอาแล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณหกเดือนที่เราแบบเฮ้ยเราลองอดทนเราลอง
อืม
หางานใหม่ดูไหมเผื่อเผื่อมันจะตอบโจทย์ในชีวิตมากกว่าแต่ว่าพอเราเริ่มทำการบ้านที่จะแบบหางานใหม่
อืม ครับ
เปลี่ยนองค์กรไหมทำงานลักษณะแบบเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังมีความเป็นแบบว่า
ครับ
detail ของงานที่คล้ายกันนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหรือว่าแบบเข้างานเลิกงานออกงานวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ที่มันแบบไม่ flexible กับเราเลยอะซึ่งเรารู้ว่าอันนั้นอะไม่ใช่แล้วต่อให้เราเปลี่ยนไปกี่งานอะมันก็ไม่ได้ปลุกไฟในตัวเราอะ
โอ้ อ่า
energy มันก็เหมือนเดิม
ตอนจริงๆเริ่มงานเดือนแรกเนี่ยมาด้วยกำลังใจด้วยแรงแรงกายแรงใจเต็มที่เลย
เต็มที่อะ
ทำมาสักพักหนึ่งพอหกเดือนมันเริ่ม burnout แล้วกิ๊งก็เลยตัดสินใจในการหาอาชีพใหม่
คือกิ้งอะทำงานที่เดิมอะค่ะ
อืม
มาประมาณเกือบแปดปีเลยนะคะ
แปดปี
แล้วมันเพิ่งจะมารู้สึก burnout อะแค่ช่วงก่อนหกเดือนที่
จะเปลี่ยนงาน
จะเปลี่ยนงานเองนะซึ่งถ้าถามว่าคนอื่นๆทั่วไปอะที่เขาเป็นพนักงานประจำอย่างเงี้ย
ครับ
ภายในแปดปีเนี้ยคุณอาจจะเปลี่ยนไปแล้วแบบห้างานสิบงานก็ได้
อืม
เพราะว่าทุกครั้งที่คุณเปลี่ยนอะคุณก็ได้ปรับเงินเดือนได้อะไรใช่ไหมคะ แต่คือทุกคนน่ะก็น่าจะหาจุดของตัวเองที่ว่าแบบเนี่ย burnout แล้วมันจะไปยังไงต่อซึ่งคนที่เขาเปลี่ยนงานไปเนี่ยเขาเขาก็อาจจะรู้สึกแค่ว่าเปลี่ยนไปแต่การทำงานที่คุณเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็ยังเป็น routine แบบเดิมอะซึ่งแต่กับเราอะเรารู้แล้วว่าแบบเนี้ยเราไม่เอา
อืม
คือกิ้งจะเปลี่ยนงานไปในลักษณะงานแบบเดิมก็ได้ทำแบงค์แบบเดิมก็ได้
ครับ
ทำหลักทรัพย์แบบเดิมก็ได้แต่ว่าแต่ว่ามันก็ไม่ตอบโจทย์ชีวิตเราอยู่ดี
ครับจากที่ได้คุยกับคุณกิ้งมานะฮะโดยโดยตัวของของเนื้องานหรือวัตถุประสงค์ของงานเนี่ยคุณกิ้งไม่ได้มีปัญหานะแต่เหมือนกับคุณกิ้งจะไม่ชอบในเรื่องของการทำงานแบบรูทีนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ คือเราเป็นพนักงานธนาคารเนาะแน่นอนว่ามันต้องขายอยู่แล้ว เราไม่ได้มีปัญหากับเนื้องานกิ้งก็ไม่ได้มีเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอาชีพที่มันจะทำให้เรามีรายได้แบบ
อืม
ไม่มีเพดานอะมันคืออาชีพขาย ไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตามในสมัยนี้เนาะเพราะฉะนั้นกิ๊กไม่ได้มีปัญหากับ
ครับ อืม
เนื้องานที่เราจะต้องขาย product ต่างๆอะไรพวกนี้นะคะแต่ว่า
อืม
เรา ไม่อยากตื่นเช้า
อืม
ไม่อยากรีบกินข้าวรีบอาบน้ำ
ฮะ ครับ
รีบไปบนถนน ที่คนมันต้องไปทำงานพร้อมกันน่ะ
อืม
แล้วแบบติดรถขยะนิดเดียวอย่างเงี้ย
อืม
เราแบบ เข้างานสายแหละหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือห้าโมงเย็นต้องมาออกันที่ถนนผ่านไปสองชั่วโมงยังไม่ถึงบ้านถึงบ้านน็อกและสลบคือเราไม่ต้องการให้ชีวิตเราเป็นแบบนั้น
ฮะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าปล่อยให้เวลามันล่วงเลยผ่านไปโดยที่ยังทำแบบเดิมซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะคะ
อืม
มันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรอะ
อืม
นึกออกใช่ไหมคะคือกิ้งไม่ได้มีปัญหากับเรื่องการขายแต่ว่าเออไม่คิดว่าการทำงานรูทีนคือคิดว่าคนมันจะประสบความสำเร็จได้มันไม่จำเป็นต้องทำงานเป็นพนักงานประจำไปจนตายอะมันไม่จำเป็น
ครับ ทราบว่าคุณกิ้งไม่ได้เรียนจบมาทางด้านสายการเงินแล้วคุณกิ้งมาทำงานเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการเงินนี้ได้ยังไงฮะ
กิ้งจบ แบบมนุษยศาสตร์คือไม่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเลย
ไม่เกี่ยวเลยเนาะ
แต่ว่าตอนตอนเรียนจบอะค่ะคือก็ลองยื่นเรซูเม่สมัคร
ครับ
job fair งาน job fair อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นก็คือแบงก์รับ
ครับ
สถาบันการเงินรับอะค่ะ
ครับ
เรากิ้งก็ก็ไปทำอย่างเงี้ยก็ก็ได้เรียนรู้งานพอเขาก็สอนว่าเออเราต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ทำมาเรื่อยจนจนปัจจุบัน
แล้วอะไรโดนใจถึงถึงมาเจอไอ้ตัวงานใหม่ตัวนี้ได้ครับคุณกิ้ง
หลังจากที่เราแบบ burnout ใช่ไหมคะเราก็ลองมองหาอาชีพอื่นที่มันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของเราอย่างเงี้ยคือเรารู้แล้วว่าการทำงานแบบ
อืม อืม
routine แย่งกันกินแย่งกันใช้อะไรเงี้ยคือมันไม่มันไม่เหมาะกับเราแหละสุขภาพร่างกายมันส่งผลกระทบไปหมดแบบคุณภาพชีวิตเราไม่ดีเลยอะ
ครับ ครับ
เราไม่อยากโตไปเป็นแบบนั้นนะคะอาชีพใหม่เนี่ยก็เลยตั้งใจว่าเออ อย่างน้อยหนึ่งคือเราต้องมีเวลา
อืม
สองคือเรื่องรายได้เนอะ
อืม
ทุกคนก็อยากมีรายได้ดีอ่ะ
อ่ะ
กินก็ต้องมองว่าอย่างตอนที่ตอนที่อยู่แบงก์อะค่ะก็ต้องบอกว่าเวลาเราทำผลงานได้ดีเนี่ยผลตอบแทนโบนัสอะไรความจริงมันก็มันก็ดีอยู่แล้วแหละใช่เพราะอย่างที่บอกไปก่อนหน้าเนี่ยคือเราไม่ได้เราไม่ได้มีปัญหากับตัวเนื้องานแต่
ครับ เมื่อดีอยู่แล้วนะ อืม
แต่ไลฟ์สไตล์หรือว่าคุณภาพชีวิตเราเราไม่อยากไปทางนั้นเราไม่อยากอายุสามสิบสี่สิบห้าสิบแล้วแล้วยังมีชีวิตแบบนั้นนะคือเราไม่เอางานใหม่ก็คือหนึ่งเวลาสองเรื่องรายได้
ครับ
เรื่องรายได้มันก็ต้องเท่าเดิมอะหรือมันก็ต้องมากกว่าเดิม
อืม ครับ
ซึ่งเราก็มองหาอาชีพที่ที่มีสองข้อเนี้ยเป็นหลักอะค่ะเราก็ได้เจอว่าเออความจริงอะมันก็มีอาชีพนี้อยู่นะที่แบบว่าต่อให้เราไม่ต้องทำงานประจำอะ
ครับ อืม
แต่มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดว่าเออเราจะไม่มีรายได้เลยอะ
ครับ
ซึ่งความจริงแบบถ้าเราลองแบบเปิดโอกาสตัวเองอะค่ะ
อืม
ลองเข้ามาทำดูอย่างเงี้ยรายได้มันอาจจะดีกว่างานประจำด้วยโดยที่แบบเฮ้ยเราไม่ต้องเหนื่อยเท่าเดิมเลย
พูดถึงเรื่องรายได้นะคุณกิ๊งต้องการสองอย่างกิ๊งต้องการงานที่มีเวลา และอย่างที่สองคืองานที่มีเวลาแล้วก็มีรายได้ด้วยแต่งานแรกผมก็เราเข้าใจแล้วเราคุยเกี่ยวกับเรื่องของการ work hard หรือเกี่ยวกับเรื่องการ burn out มาแต่อันที่สองเนี่ย ที่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องของรายได้มันจำเป็นไหมว่าการทำงานทางด้านสายการเงิน มันรวย อันนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องจริงไหมหรือว่ามันมันเป็นการขายฝันมัน
คือมัน มันก็เป็นเรื่องจริงนะคะ คือความจริงอะบนโลกเนี้ยมันมีหลายอาชีพมากเลยที่แบบทำแล้วรวยใช่ไหมคะ
อืม อืม
แบบเยอะมากๆอะที่ที่เราเห็นกันอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าในมุมมองของของกิ้งอะค่ะบางคนเขารวยเขาเขาได้รายได้เยอะก็จริงอะแต่เขาใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอย่างเงี้ย
อืม อืม
สุดท้ายแล้วถ้าเทียบกับคนที่เขารายได้น้อยกว่าแต่มีความรู้ทางด้านการเงินรู้จักเก็บออมรู้จักวางแผนรู้จักบริหารอย่างเงี้ย
อ่า
เขาก็อาจจะมั่งคั่งมากกว่าก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าทำงานในแวดวงการเงินอะไรพวกเนี้ยค่ะ มันก็จะมีความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินหนึ่งแหละ
อืม อืม
ว่าคุณจะเกษียณยังไงให้มันมีคุณภาพนะ คุณจะวางแผนภาษียังไง
อืม
อะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็เป็นวิธีที่ช่วยบริหารเงินของเราให้เกิดความมั่งคั่งถ้าถ้าเราทำอยู่ในแวดวงพวกเนี้ยค่ะเราจะมีความรู้เรื่องพวกนี้
คุณกิ้งมีความรู้เกี่ยวกับด้านการเงินได้ยังไงครับเพราะแต่ก่อนคุณกิ้งจบมนุษยศาสตร์มา
ปัจจุบันนะคะคือกิงทำงานอยู่ที่ เอ เอ ใช่ไหมคะเป็น
อืม
Financial Advisor ที่เขาเรียกว่า
ครับ
เอฟ เอ อย่างเงี้ยค่ะ
โครงการ เอฟ เอ
ใช่ ซึ่งในโครงการ เอฟ เอ อ่ะสมัยก่อนเราเราทำงานรูทีนมีหัวหน้างานเนอะแต่เดี๋ยวนี้เราออกมาทำเองแล้วอะเราไม่ได้มีเวลา
ครับ
fix อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีการสอนสอนวางแผนภาษีสอนวางแผนทางการเงินอย่างเงี้ยค่ะบริหารเงินยังไงให้มันมั่งคั่งเราก็ได้ความรู้จากตรงเนี้ยซึ่งมันเป็นประโยชน์ในการแบบ
ครับ
adapt ใช้กับชีวิตมากเลยก่อนเราวางแผนให้คนอื่นคือเราวางแผนให้ตัวเราเองก่อนได้เลย
ถ้าเกิดผมไม่มีความรู้ทางด้านการเงินเลยไม่มีพื้นฐานเลยนะมาอยู่ในโครงการ เอฟ เอ เนี่ยมันสามารถปูตั้งแต่ basic ได้เลยหรือเปล่า
ได้นะคะในคลาสเขาจะสอนหมดเพราะว่าอย่างตอนทำงานที่ที่ทำงานเดิมอะค่ะมันก็ไม่ได้สอนแบบละเอียดมากขนาดนี้เพราะว่าอยู่ที่เดิมมันมี
อืม
product หลายตัวเนาะแต่ว่ามาทำที่เนี่ยมันมี
อ่า
product ตัวเดียวที่ที่เราต้องโฟกัสอะเขาก็จะสอนตั้งแต่แบบเริ่มต้นเลยว่าแบบเราต้อง คำนวณยังไงคิดยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เพราะงั้นคนที่ไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้เบสิกพื้นฐานทางด้านการเงินมาก่อน ก่อนที่จะมาเข้าโครงการ
ใช่
เอฟ เอ สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เลย
ใช่ซึ่งกิงจะบอกว่าไอ้ไอ้ที่เขาสอนความรู้พวกเนี้ยค่ะถ้าคุณไปเรียนข้างนอกอะค่าใช้จ่ายต่อคอร์สอะมันสูงมากเลยแต่ที่เนี่ยก็คือเขาจะปูพื้นฐานให้หมดสอนสอนหมดเลยอะค่ะ
อืม จากที่คุณกิ๊งเข้าโครงการ เอฟ เอ เนี่ยครับ ตรงนี้มันสามารถตอบโจทย์คุณกิ๊งไหมที่ต้องการอาชีพที่มีทั้งเวลาแล้วก็มีทั้งรายได้
ตอบโจทย์มากค่ะ
อืม
เพราะว่างานอันเนี้ยมันไม่ทำงานเป็นรูทีน คือเราเหมือนเป็นเจ้านายตัวเองอะมันเหมือนเป็นกิจการของเราเองเลยอะที่เราสามารถบริหารจัดการเวลาของเราได้
ครับ
ว่าเราจะจะทำงานตอนไหน
อืม
วันไหนกิ้งอาจจะทั้งวันไม่ทำงานเลยก็ได้ แต่ว่ามาคุยกับลูกค้าตอนสี่ทุ่มกิ้งก็ทำได้โดยที่มันตอบ
โอ้ ได้งั้นเลยเริ่มงานตอนสี่ทุ่ม
ก็ได้เหมือนกัน คือเราสามารถบริหารจัดการเวลาเองได้เลย ซึ่งแตกต่างจากงานประจำมากๆ ซึ่งงานประจำมันไม่มีทางทำได้อยู่แล้วอะค่ะ
อืม ครับ
เราก็ตอบโจทย์ทางเรื่องของรายได้ เพราะว่าเวลาเราทำงานประจำอะรายได้มันก็จะตายตัวใช่ไหมคะ หรือบางทีพวกโบนัสหรืออะไรต่างๆเราไม่สามารถควบคุมได้เลย แต่ว่าอาชีพเนี้ยคือเราสามารถกำหนดรายได้ของเราเองได้เลย
อืม
เราอยากได้เท่าไหร่เราก็ทำเท่านั้น คือเขาจ่ายจริงๆแล้วมันก็ไม่มีเพดานด้วย เพราะฉะนั้นมันเป็นอาชีพที่แบบตอบโจทย์สุดๆอะค่ะทั้งเรื่องเวลาและเรื่องรายได้ซึ่งแบบมันเป็นน้อยอาชีพมากอะในสมัยเนี้ยอย่างน้อยรายได้ดีมากคุณติดเรื่องเวลาแน่นอนอะ
อืม อืม อ่าอ่า อืม
มันมันไม่มีเวลาแน่นอนคุณอาจจะต้องประชุมหรือแบบอะไรเงี้ยแต่งานเนี้ยคือเราบริหารจัดการได้เองหมดอะค่ะ
ครับ
กิ้งอาจจะแบบไปเที่ยวทุกเดือนเลยก็ได้
อืม
หรือว่าแบบไม่ต้องมาคอยว่าเออจะลางานวันนี้ได้ไหมอะไรแบบเนี้ยคือไม่ต้องเลย
ครับหลังจากที่คุณกิ้งเข้าโครงการ เอฟ เอ เนี่ยผ่านมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้ปีที่หกค่ะ
ตั้งแต่ปีแรกถึงปีหกทุกวันนี้ครับชีวิตของไลฟ์สไตล์ของคุณกิ้งเป็นยังไงบ้างครับ
ทุกวันนี้ happy มาก
อืม
แบบว่า ไม่คิดอยากกลับไปทำงานประจำแล้วคิดว่าอาชีพเนี้ยแหละที่ ที่เรา เราอยากเกษียณไปโดยเรายังทำอาชีพนี้อยู่เพราะความจริงเราอาจจะไม่ต้องเกษียณเราอาจจะทำไปได้จนตายก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอทุกวันนี้แบบมันตอบโจทย์เราหมดแล้วอะเรามีอิสรภาพในเรื่องของเวลา
อืม ครับ
ซึ่งไม่มีงานไหนหรืองานประจำมันให้ไม่ได้อะ
อืม
มีอิสรภาพทางการเงินในระดับหนึ่งอาจจะแบบยังไม่ได้
อืม
success มากขนาดนั้นแต่จากพนักงานตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ทำงานประจำเหมือนทุกๆคนเนี่ย
อืม ครับ
ที่เราเคยมีความฝัน อยากไปนู่นไปนี่อยากได้นั่นนี่
อืม
ซึ่งก่อนหน้าเนี้ยที่เรามองอ่ะคือมันเป็นอะไรที่มันไกลตัวเรามากอะค่ะเราเราไม่สามารถทำได้เลยถ้ายังทำอาชีพเดิมอยู่อะ
ครับ อืมมันมันมี
ใช่แต่ทุกวันนี้เราก็มีอิสระมากขึ้น
ที่คิดว่าได้แค่ฝันเนี่ยมันคืออะไรและตอนนี้เราได้มาแล้ว
คือต้องบอกว่าโปรแกรม เอฟ เอ อะค่ะ
อืม
มันจะมีโบนัสตัวหนึ่งที่ถ้าคุณทำทำถึง criteria ของเขาเนี่ยตลอดห้า
อืม
ปีเนี่ย
อืม
เราจะได้โบนัสห้าล้าน ซี เอ บีห้าปี
ครับ
ห้า ล้าน
ครับ
ซึ่ง ตอนที่ตัดสินใจมาทำงานเนี้ยค่ะ
ครับ
คือเป้าอันเนี้ยเป็นเป้าใหญ่มากสำหรับสำหรับกิ่งเลย เราเป็นพนักงานประจำเนอะเรารับเงินเดือนแบบสามสี่ห้าหมื่นเต็มที่อะ
อืม อืม
คือห้าล้านมันเยอะมากเลยอะ
อืม
ต่อให้เราได้โบนัส สองสามแสนสี่แสนมันแทบจะเป็นสมมติคุณเงินเดือนสี่หมื่นโบนัสสี่แสนคุณต้องได้โบนัสสิบเดือนเหรอใครจะจ่าย
อืม
คือเราต้องรอเราต้องรอตอนนั้นน่ะแต่พอมันมีแคมเปญเนี้ยที่แบบเฮ้ยคุณทำห้าปีห้าล้านตอนนั้นน่ะในความรู้สึกมันเป็นมันเป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับเรามากอะ
ครับ
มันเป็นเป้าที่เนี่ยแหละห้าปีเราจะต้องทำให้สำเร็จ
ครับ
แต่พอมาทำจริงๆอะค่ะ
อืม
ระหว่างทางห้าปีเนี่ยคุณคุณได้ผลตอบแทนแบบคุณจะไม่ตื่นเต้นวันที่คุณรับห้าล้านแล้วอะ
ครับ
เพราะเพราะอาชีพมันมันตอบโจทย์จริงๆ ถ้าเกิดคุณ work smart อย่างที่บอกอะคุณไม่ต้องพลีชีพขนาด
อืม
work hard ก็ได้อะแต่คุณมีระเบียบวินัยตามที่เราคุยกันมาเนี่ย
ครับ
work smart เนี่ย
ครับ
ทำให้ได้ตาม criteria ของเขา ซึ่งมันไม่ได้เยอะมากเลยอะ
ครับ
ถ้าเทียบกับงานเดิมที่เราทำอยู่แล้ว เราทำแบบเดิมเราทำลดลงด้วย เราทำเหลือแค่ตัวเดียว
ฮะ
ซึ่งมันมันมันไม่เยอะจริงๆค่ะ คุณทำได้ห้าปีติดกันเนี่ย
ครับ
คุณได้
อืม
เงินก้อนห้าล้านใช่ไหมคะ
อืม
คืออันเนี้ยแหละ มันเลยเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยความฝันที่เราเคยเคยอยากได้อสังหาริมทรัพย์ที่หนึ่งอย่างเงี้ยที่เราปกติเราขับรถได้แค่มองอะว่าแบบเฮ้ยถนนนี้มันแพงมากสมมติคุณอยากอยู่ทองหล่อมันต้องเท่าไหร่อะคุณอยากอยู่ถนนวิทยุมันต้องเท่าไหร่อะ
อืม อ่า ฮะ ครับ
เราได้แค่แบบเราได้แค่มองอะแต่แบบพอระหว่างทางที่เราทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยจากห้าล้านที่เรารู้สึกเคยตื่นเต้นอะเวลาเราทำได้จริงเขาจ่ายจริงๆเนี่ยเราเราก็เริ่มไม่ตื่นเต้นแต่ไม่ใช่ไม่อยากได้นะคะ
อืม อืม
<laughs> คือยังอยากได้อยู่
อ่า
แต่ว่าเนี่ยแหละเราก็เก็บหอมรอมริบมาแล้วมาผสมกับห้าล้านอะไรพวกเนี้ย
อืม
ทำให้เฮ้ยวันหนึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่เกินเรานี่หว่าแบบเราก็ทำได้นี่หว่าแบบ
อืม อืม
มันไม่ได้มันไม่ได้เยอะแยะมากมายขนาดตอนที่ความรู้สึกที่เราทำงานประจำ
ครับ
อันเนี้ยแหละเลยรู้สึกว่าเฮ้ย เราเริ่มมีอิสรภาพนอกจากเวลาที่เราได้รับแล้วอะ
อืม
เราเริ่มมีอิสรภาพทางด้านการเงินขึ้นมาระดับหนึ่งนะมันอาจจะยังไม่ได้แบบโหอู้ฟู่มากมายเหมือนคนอื่นเขาแต่ว่าจากพนักงานตัวเล็กๆคนหนึ่งอะคือแค่นี้คือเรา เราเรา achieve เป้าเราไปอีกอย่างหนึ่งแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เพราะงั้นตัว ซี เอ บี ห้าล้านเนี่ยมันเป็นเป้าหมายที่ ที่คุณกิ้งจะต้องไปให้ถึงเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่จากที่ฟังคุณกิ้งพูดเมื่อกี้เนี่ยไอ้ระหว่างทางที่เราต้องทำตาม กฎเกณฑ์เพื่อให้ได้ตัว ซี เอ บี ห้าล้านเนี่ยไอ้สิ่งที่เราทำตามกฎเกณฑ์เนี่ยมันให้เรามาเยอะกว่าห้าล้านอีกไหมก่อนที่จะถึงปีนะ
มันให้มาเยอะกว่ามากค่ะคุณจะรู้สึกไม่ตื่นเต้นเลยอะตอนได้
เพราะว่าเรามี
เพราะว่าเรารับมาก่อนหน้านั้นระหว่างทางห้าปีที่เราทำงานแบบ
ก่อนจะถึงจุดนั้นเนี่ย
work smart งานหนักของเรามาเนี่ย
ค่ะ
มันได้ไปก่อนหน้านั้นแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราอาศัยแบบความรู้ทางด้านการเงินที่เราได้รับจากการที่เราเออไปเรียนเข้าคลาสอย่างเงี้ยคือตอนแรกยิงไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยเหมือนกันค่ะเพราะตอนทำงานที่แบงก์อะ
อืม
คือแบงค์ไม่ได้ขาย Product หลากหลายใช่ไหมคะ คือมี
อืม
Product บางตัวอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็จะไม่ได้เจาะลึกลงไป
อืม
แต่ว่าพอมาทำที่เนี่ย คือมันต้องเจาะลึกลงไป เพราะว่าเราเป็น financial advisor ใช่ไหมคะ เราต้องบริหารการเงินให้ลูกค้าอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ใช่ เราก็ต้องเรียนคอร์สพวกเนี้ย ซึ่งมันก็มาปรับใช้กับเนี่ย กับการทำงานที่แบบพอเรามีรายได้เยอะขึ้นมากขึ้น เราก็ต้องบริหารจัดการเงินของเรา
ทุกวันนี้ก็โดยภาพรวมแล้วมีความสุข
มีความสุขชีวิตดีสดใส
หน้าตาสดใส คุณกิ๊งมีอะไรที่อยากจะแนะนำคนที่เขากำลังสนใจโครงการ เอฟ เอ ของบริษัท เอ เอ อยู่บ้างไหมฮะ
คือกิ้งอยากจะบอกว่าอยากจะบอกพนักงานประจำทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าเราเคยผ่านมาก่อนเนาะ
อืม ครับ
เราเคยผ่านจุดที่แบบ work hard มากๆ
อืม
burn out มากๆ แล้วมันมันไม่รู้จะไปทางไหนอะด้วยความที่ทุกคนอาจจะรู้สึกว่า ทุกคนมี safe zone นะ ถ้าไม่ทำงานประจำจะยังไงล่ะ เพราะว่าแบบเดี๋ยวสิ้นเดือนค่าใช้จ่ายก็มาและอะไรพวกเนี้ยแต่กิ้งอยากจะบอกว่ามันไม่เสมอไป
อืม
คือการที่คุณ work hard เนี่ย มันก็ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าแบบมันจะการันตีรายได้ของคุณถูกไหม มันยังมีปัจจัยอื่นๆอีกที่แบบเราควบคุมไม่ได้ หรือว่าแบบ ถ้าคุณรู้สึกว่า burn out อย่างเงี้ย เหมือนที่กิ้งเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เรารู้แล้วว่าเราไม่จำเป็นต้อง work hard มากขนาดนั้นอะมันมีทางเลือกอื่นอีกเยอะมากเลย คุณลองมองในแง่ที่ว่าเฮ้ยเราทำยังไงให้ผลลัพธ์ที่ได้อะมันคุ้มค่ากับแรงที่เราลงไปโดยที่เราไม่ต้องแบบเอาแรงกายแรงใจทั้งหมดที่เรามีก็ได้
อืม
แต่ว่าแบบไอ้ผลลัพธ์พวกนี้แหละที่คุณทำน้อยได้มากเนี่ยแหละ
อืม
มันจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราอะค่ะ คุณจะอาจจะทำงานอย่างอื่นก็ได้ที่แบบรายได้เยอะมากอะแต่ว่าคุณแลกมาด้วยเวลา
อืม ครับ ที่ต้องแลกคือเวลา
คุณแลกมาด้วยเวลา ซึ่งทุกวันเวลามันล่วงเลยผ่านไปมันเอากลับมาไม่ได้อะค่ะแต่งานเนี้ยมันลงล็อกทุกอย่างเลยอะคือหนึ่งคุณไม่ต้องทำงานหนักผล
อืม ครับ